อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อคณิตศาสตร์กันเลยนะคะ จากเมื่อวานนะคะ หน้าที่ อ่า หน้าที่หนึ่งร้อยสี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ อ่า การแยกประโยคสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ว่ามาวิเคราะห์กันว่าโจทย์ปัญหานี้จะเป็นการบวกหรือการลบนะคะ เดี๋ยว คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง พี่แบ่งขนมไข่ให้น้องสามชิ้น ยังมีเหลืออีกสี่ชิ้น เดิมพี่มีขนมกี่ชิ้นนะคะ อยากรู้ว่าก่อนที่พี่จะแบ่ง ก่อนที่พี่จะแบ่ง นะคะ ก่อนที่พี่จะแบ่งไปเนี่ย อยากรู้ว่าพี่มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จะต้องเอาขนมที่ให้น้องไปและที่เหลืออยู่มารวมกัน นะคะ มารวมกันก็จะรู้ว่าเดิมเนี่ยก่อนที่พี่จะแบ่งเนี่ยพี่มีขนมกี่ชิ้นนะคะ เวลานักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ให้เขียนสองบรรทัดนะคะ และตอบ ตอบ นะคะ เดิมนี่คำตอบตรงนี้ให้ตัดคำว่ากี่ออกเอาลงมา เวลาตอบ นะคะ เดิม พี่ มี ขนม ไข่ นะคะ ตอบเลขตรงนี้จะต้องเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ จะต้องเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ ถ้าตรงต่ออบตอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำก่อนข้อแรกนะคะ อ้าว ประโยคสัญลักษณ์คือสาม บวก สี่เท่ากับสี่เหลี่ยม นะคะ ติดสี่เหลี่ยมไว้ บรรทัดนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่ะ วิธีการทำ สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูบวกด้วย เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เท่ากับเจ็ด นะคะ และเวลาตอบนะคะ ก็เอาจากบรรทัดนี้มาให้ตัดคำว่ากี่ออก เวลาตอบนะคะ ใส่เลขลงไปแทนกี่นะคะ เดิมพี่มีขนมไข่ เจ็ดชิ้น นะคะ เวลาทัด เวลาตรงบรรทัดต่ออบตอบนี้ เราจะต้องเขียนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนให้ถูกต้องนะคะ อ่า นะคะ เขียนเลขไทยเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนให้ถูกขั้นตอน มีประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำ และคำตอบ เป็นเลขไทย นะคะ ห้ามเขียนเลขอาราบิกมานะคะ นักเรียนจะต้องแยกให้ออกด้วยว่าลำดับขั้นตอนวิธีการเขียนในการตอบแต่ละข้อเขียนอย่างไรนะคะ เพราะคุณครูพาทำอยู่นะคะ อ่ะ ข้อสอง นะคะ ข้อสอง ช่างตัดเสื้อ ต้องใช้กระดุมแปดเม็ด มีกระดุมอยู่แล้วห้าเม็ดนะคะ ช่างตัดเสื้อต้องซื้อกระดุมเพิ่มอีกกี่เม็ด นะคะ อ่ะ ที่ตัดไว้แล้วจะต้องใช้เนี่ยแปดเม็ด มีเดิมอยู่แล้วแปดเม็ด แต่มีอยู่แล้ว ห้าเม็ด นะคะ มีอยู่แล้วห้าเม็ดนะคะ แต่ช่างจะต้องหาซื้อมาเพิ่มอีกกี่เม็ด ก็เอากระดุมทั้งหมด กระดุมที่จะต้องนำไปใช้นะคะแปดเม็ดนะคะแปดเม็ด อ่า ลบ ด้วย ลบ ห้าเม็ดอ่าจากกระดุมที่มีอยู่แล้วห้าเม็ดนะคะ ทีนี้คำตอบตรงนี้ จะเป็นคำตอบ ช่างจะต้องซื้อกระดุมเพิ่มอีกกี่เม็ดนะคะอ่าเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนนะคะ เวลาตอบ บรรทัดนี้ นะคะ ช่าง นะคะบรรทัดนี้นะคะ ช่าง ตัด เสื้อต้องซื้อกระดุมเพิ่มอีก ตัดคำว่ากี่ออกนะคะ ตัดคำว่ากี่ออกก็ลงมาบรรทัดนี้นะคะ ตัดคำว่ากี่ออกและให้ใส่ตัวเลขไทยลงไป นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อสองคือโจทย์ปัญหาการลบนะคะอ่ะต่อมาข้อสาม ร้านค้าขายนมได้หกกล่อง ขายน้ำผลไม้ได้สามกล่อง ร้านค้าขายนมได้มากกว่า น้ำผลไม้กี่กล่อง นะคะอ่ะถ้าถามเปรียบเทียบแบบนี้จะต้องเป็นโจทย์ปัญหาการ การ ลบ นะคะ เปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า โจทย์ปัญหาการลบหก ตั้งคือนม ลบด้วย น้ำผลไม้นะคะอ่าคุณครูจะ ยกตัวอย่างให้ดูเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ให้นักเรียนเติมให้ถูกต้องนะคะอ่าบรรทัดตรงไหนที่จะเอามาใส่คำว่าตอบต นะคะอ่ะร้านค้าขายนมได้มากกว่าน้ำผลไม้ ตรงนี้นะคะ ตัดคำว่ากี่ออกนะคะ พอเอาหกกับสามไปลบกันก็จะได้คำตอบ ที่มีนมมากกว่าน้ำผลไม้อยู่กี่กล่องนะคะ ก็จะรู้คำตอบตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาบรรทัดนี้ลงมาเขียน ตัดคำว่ากี่ออกให้ใส่คำตอบลงไป นะคะ ต้องใส่เป็นเลขไทยเท่านั้น นะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สี่ ฉันมีต้นกุหลาบสี่ต้น มีต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบ หนึ่งต้น ฉันมีต้นมะลิกี่ต้น นะคะ อ่ะ ฉันมีต้นมะลิอยู่กี่ต้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ <coughs> นักเรียนจะต้องเอาไปบวกกัน นะคะ มากกว่า นะคะ มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเอาไปบวกกันนะคะ ฉันมีต้นกุหลาบอยู่สี่ต้น บวกกับต้นมะลินะคะ ต้นมะลิ ต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบอยู่หนึ่งต้นนะคะ เพราะฉะนั้น ต้นมะลิอ่ะมันมากกว่าต้นกุหลาบ แต่อยากรู้ว่าต้นมะลิ อ่ะ ฉันมีต้นมะลิกี่ต้นนะคะ อยากรู้ว่า ต้นมะลิอ่ะ มันมีอยู่ กี่ต้น เพราะเขาบอกว่าต้น มะลิมันมากกว่าต้นกุหลาบอยู่หนึ่งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอาจำนวนต้น กุหลาบมาบวกกับต้นมะลิ นะคะ มาบวกกับต้นมะลินะคะ เพราะเขาบอกว่า ต้นมะลิมากกว่าต้นกุหลาบอยู่หนึ่งต้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ ก็ต้องเอา จำนวนของต้นกุหลาบมาบวกกับต้นมะลินะคะ มารวมกัน ก็จะได้คำตอบ ก็จะได้รู้ว่า ต้นมะลิมันมากกว่าต้นกุหลาบอยู่หนึ่งต้น แล้วมันมีจำนวนเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เอามารวมกันมาบวกกัน ก็จะได้รู้คำตอบว่ามันมีมากกว่าอยู่ มันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ฉันมีต้นมะลิ ตัดคำว่ากี่ออก เวลาจะเอามาเติมนะคะ ฉันมีต้นมะลิ อ่ะ มี ต้นมะลิ ตัดคำว่ากี่ออก มีอยู่กี่ต้น นะคะ ให้นักเรียนใส่จำนวนเข้าไป บรรทัดนี้อย่าลืมทำผลลัพธ์ด้วยนะคะ วิธีทำเอาไปบวกกันนะคะ อ่ะ ข้อห้า ข้อห้า ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำสามชาม และสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำสองชาม ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชาม นะคะ เปรียบเทียบแบ่งแยกนะคะ เปรียบเทียบแบ่งแยกมากกว่าน้อยกว่า นะคะ แบ่งแยกข้อนี้นะคะ ข้อนี้คือเอาโจทย์เอาก๋วยเตี๋ยว อ่า เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำ นะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำสามชาม และสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งน้อยกว่า น้อยกว่าสองชาม อยากรู้ว่าลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชามนะคะ เขาไม่มีจำนวนของก๋วยเตี๋ยวแห้งมาให้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาจำนวนของก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เขาบอกแค่ว่า น้อยกว่านะคะ น้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่สองชาม แต่ไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ย กี่ชาม นะคะ แต่บอกแค่ว่า สั่งน้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่สองชาม รู้แต่จำนวนก๋วยเตี๋ยวน้ำสามชามนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คือจะต้องเอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตั้ง อยากรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งกี่ชาม เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า น้อยกว่า น้อยกว่า อ่ะ ลบ น้อยกว่าจำนวนก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่สองชามนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้คือการ ลบ นะคะ อ่ะ เวลาจะเอามาตอบบรรทัดนี้ให้นักเรียนตัดคำว่า กี่ออกและเติมตรงนี้เขียนหนังสือลงไปนะคะ และเติมตรงนี้ ว่า เป็นว่าเป็นอ่า เป็นเลขไทยนะคะ เป็นเลขไทยว่าคำตอบได้เท่าไหร่นะคะ อ่า ข้อต่อมา หน้าต่อมานะคะ หน้าต่อมาเขียนผลลบตามแนวนอนและแนวตั้ง นะคะ เขียนจำนวนผลลบตามแนวนอนและแนวตั้ง แปด ลบสาม ได้เท่าไหร่ นะคะ แปดลบสาม ได้เท่าไหร่ สองลบศูนย์ ได้เท่าไหร่ นะคะ อ่ะ ต่อมา พอได้คำตอบแล้ว เอาสองตัวนี้มาลบกัน นะคะ และจะได้คำตอบมาเป็น บรรทัดนี้นะคะ ต่อมาแนวนอนไอแนวตั้งนะคะ โทษที แนวตั้งนะคะ แปดลบสองเหลือเท่าไหร่ ใส่ ตรงนี้นะคะ อ่ะก็จะได้คำตอบ สามลบศูนย์ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ นะคะ ก็จะได้คำตอบครบทุกช่องนะคะ แนวนอนและแนวตั้ง ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน เหมือนกันกับวิธีนี้นะคะ เอาเก้าลบหก ได้เท่าไหร่ สองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ ใส่ แล้วก็ลบแนวตั้งลงมานะคะ ลบแนวตั้งลงมาคำตอบใส่ข้างล่าง ลบแนวตั้งลงมาคำตอบใส่ข้างล่าง ข้อนี้เหมือนกัน ลบลงมาใส่ข้างล่างนะคะ อ่ะ ต่อมา หน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ แสดงเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนต้องรู้ค่า นักเรียนต้องหาคำตอบทั้งสองฝั่งก่อนใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องรู้คำตอบฝั่งนี้ และนักเรียนจะต้องรู้คำตอบฝั่งนี้ ถึงจะรู้ได้ว่า เราควรจะใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์ของทุกข้อก่อน นะคะ นักเรียนจะต้องหาผลลัพธ์ของทุกข้อก่อน นักเรียนถึงจะ ใส่ เครื่องหมายได้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ข้อสองใหญ่นะคะ มีสิบสี่ข้อนะคะ อ่ะ คือ ห้าบวกสามเท่ากับ เท่ากับ อ่ะ ใส่ไว้หาค่าไว้ทุกข้อ แปดลบหนึ่ง แปดลบหนึ่งเท่ากับ แปดลบหนึ่งเท่ากับ ใส่คำตอบ อ่ะ เปรียบเทียบ พอได้คำตอบแล้วให้นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าคำตอบที่ได้ในแต่ละข้อนั้น ในแต่ละฝั่งนั้น อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า ฝั่งที่น้อยกว่าจะโดน ปากแหลม ทิ่ม หรือว่าแทงนะคะ ปากแหลมหันไปทางนั้นนะคะ อ่ะ ถ้าผลลัพธ์มันเท่ากันก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะ อ่ะ ข้อสองใหญ่มีสิบสี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งภาพถ่ายการทำงานส่งงานเหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นปัจจุบันนะคะ งานจะได้ไม่ค้างค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ